สวัสดีครับเข้าสู่ในช่วงยุคของฤดูการทำนาของ ประเทศไทยเรานะครับโดยเฉพาะพื้นที่ในอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ก็ เข้าสู่ในยุคการหว่านกล้าดำนะครับตอนนี้ก็รถ กำลัง ไถปั่นนะครับเมื่อเช้าก็ไถดะไปแล้วก็จะมี คนงานนะครับ หรือไม่ก็เจ้าของนานะครับก็ จะทำการบรรจุข้าวพันธุ์แล้วก็เดี๋ยวนี้ใช้มีอุปกรณ์การพ่นครับแต่ก่อนก็จะเป็นการ หว่าน หว่าน อันนี้ก็จะคำนวณอันนานี้นะครับนานี้เป็นนาที่ ไถดะแล้วก็ หว่าน ในวันเดียวกันในคราวเดียวกันนะครับแล้วก็ ไถปั่นเลยนะครับ เป็นนาของ เสี่ยน้องนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆเดี๋ยวเราจะถามเสี่ยน้องว่าการคำนวณพื้นที่ของการทำนาทำไร่หรือ เรียกว่าการออกแบบ นะครับการคำนวณการทำนาแต่ละปีนี้ไม่เหมือนกันนะครับวันนี้ตรงกับเสาร์อาทิตย์นี่ เพราะว่าเจ้าของนาเนี่ยมี อาชีพ ที่จะต้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับมีภารกิจ ก็จะอาศัยช่วงเสาร์อาทิตย์นี่แหละครับในการ ติดต่อประสานงาน ทำนาให้มันเสร็จ เรียบร้อยภายในหนึ่งวันนะครับพื้นที่นี้ก็บอกว่า สิบถึงสิบสอง ไร่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู คุณน้องนะครับ เจ้าของไร่นะครับ ครับเราจะสังเกต พื้นที่ของ นาคันนานะครับถ้าเป็นเจ้าของเองเนี่ย เจ้าของด้วยตัวเองเนี่ยจะไม่ไถกินคันนานะครับคันนาเนี่ยรถกระบะสามารถ ขับเข้ามาได้นะครับแต่ถ้าจะเป็นหลักหมุดหรือเขตแดนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไถกินแดนกันนะครับไถกินริมหลักหมุดอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกับ เสี่ยน้องนะครับเสี่ยน้องครับวันนี้ขอ
ครับสวัสดีครับผม
ขออนุญาตสอบถามหน่อยอ่าพื้นที่ตรงนี้กับวันนี้ทำไมถึงเลือกที่จะทำ อ่าประกอบภารกิจในวันนี้ในกิจหมายหมายถึงว่าการทำนานะครับ
อ๋อครับ
ทำไมถึงเลือกวันนี้
วันนี้วันนี้จะวันหยุดด้วยครับแล้วก็รถไถเขาว่างวันนี้พอดีก็เลยเหมาะเจาะก็เลย ลงวันนี้เลยครับผม
พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับ
นี่ราวสิบสิบห้าไร่อะ
สิบห้าไร่สิบห้าไร่ก่อนหน้านี้เป็นพื้นพื้นที่เป็นแบบไหนครับ ก่อนที่จะทำ นาในวันนี้ครับ
ก่อนหน้านี้
หมายถึงว่ามีมีไม่ได้ไถไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมครับ
อ๋อครับไม่ได้ไถเลยครับตั้งแต่เสร็จ เกี่ยวข้าวเสร็จก็เพิ่งลงนี่เลยครับ
ก็คือ เกี่ยวข้าวเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับผม
ปล่อยพื้นที่เป็นทุ่งโล่งแล้วก็เลี้ยง
ครับ
ปศุสัตว์
ครับปลูกวัวปลูกอะไรครับผม
ปลูกวัวปลูกอะไรเป็นพื้นที่หญ้าโล่งแล้วก็วันนี้ด้วยฝนตกมาสองสามวัน
ครับ
เลยใช้โอกาสนี้
ระยะเวลามันมันมันเร่งมาแล้วกลัวไม่ทันเพราะนามันที่ลุ่ม
ในการ นาที่ลุ่ม
ครับถ้าปล่อยนานกลัวน้ำจะท่วมขังแล้วมันจะลงนาไม่ได้ครับ
อ๋อนั่นคือเหตุผลเหตุเหตุผลที่เสี่ยน้องใช้ก็คือ
ครับ
หนึ่งนาเป็นที่ลุ่ม
ครับผม
สองก็คือภารกิจ อ่างานประจำ
ครับผม แล้วก็รถไถว่างพอดีก็เลยลงวันนี้พอดีเลยครับ
ลงวันนี้วันนี้พื้นที่เท่าไหร่กี่ไร่นะครับ
น่าจะสิบห้าไร่ที่นา
สิบห้าไร่ใช้ข้าวพันธุ์เท่าไหร่ครับ
นี่ลงไปเกือบแปดกระสอบแล้วครับเจ็ดกระสอบ
แปดกระสอบก็คือกระสอบมันนี้นะครับ
กระสอบปุ๋ยนะครับ
ข้าวพันธุ์นี้คัดพันธุ์มายังไงครับ
ตัวนี้ไม่ได้คัดเลยครับเก็บมาจากที่ตากเมื่อปีที่แล้วก็ เอามาไว้ทำพันธุ์ปี ปีนี้แหละครับจากปีที่แล้ว
เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
มะลิเลยครับผมตัวนี้
มะลิร้อยห้าหรือกขสิบห้า
ครับผม มะลินี่นะครับ
มะลิร้อยห้าใช่ไหมครับคือ กขสิบห้านี่มันจะสุกเร็วเนาะ
อ๋อมันไม่ใช่ครับตัวนี้เป็น มะลิร้อยห้า
ร้อยห้าเพราะส่วนใหญ่ที่ผมอยู่ตรงนี้คือข้าวตรงนี้จะสุกช้ากว่าพื้นที่อื่นก็คือร้อยห้าเพราะเป็นที่ที่ลุ่มเนาะ
ครับ ครับ
การจะเก็บเกี่ยวเนี่ยมันก็ต้องใช้ น้ำน้ำมันจะเหลือยังเหลือเยอะเนาะครับ
ครับผม
โอเคนะครับอ่าพี่น้องที่รับชมตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็
ครับผม
เสี่ยน้อง มีอาชีพหลัก น่าจะเป็นของราชการเนาะ
เป็นลูกจ้างของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับผม
อ่าเป็นลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ
ครับ
ทีนี้ก็มีอาชีพ อาชีพที่ผู้ปกครองคือพ่อแม่ให้มาก็ที่ดินที่นาเหลือเยอะ
ครับ
ก็ต้องมาทำนาทำไร่นี่คืออาชีพของชุมชนจังหวัดสุรินทร์เราก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ ครับผม
ครับ อ่าเดี๋ยวเรา ข้าวพันธุ์ปีที่แล้วนี่ได้ผลผลิตเก็บเกี่ยวพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ครับเสี่ยน้อง
ปีที่แล้วไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ขายอยู่ ตันกว่ามันก็เก็บไว้กินแล้วก็เก็บไว้ทำพันธุ์ด้วย
อืม
ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเยอะก็ทำ เน้นเอาไว้รับประทานเองนะครับผมไม่ได้เน้น ทำผลผลิตมากมาย
ครับขออนุญาตสอบถามหน่อยครับกับการทำนาปัจจุบันเราเนี่ย กับต้นทุนกับ ผลผลผลิตนี่มันเป็นยังไงขออนุญาต
ถ้าต้นทุนก็คือน่าจะสูงเพราะจ้างทุกอย่างครับตั้งแต่ไถ เกี่ยวก็ต้องจ้างหมด เพราะต้นทุนก็สูงครับ
มีคำแนะนำหรือความคิดเห็นส่วนตัวในการแนะนำเกษตรกรหรือชาวนาที่จะ คนที่สามารถเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงได้
อืม ก็มัน มันตามยุคตามสมัยอะครับเพราะว่าเราก็ เวลาทำนาเราจะลดน้อยลงแล้วเราเอาเวลาตัวนี้ไปทำงานอย่างอื่นแทน เพื่อหารายได้มาตามยุคตามสมัยไปอะครับผม
ก็คือส่วนที่เราทำนาเนี่ยก็คือจริงๆเรามีงานประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เราก็ไม่อยากทิ้งให้ท้องไร่ท้องนาเราว่างเปล่าใช่ไหมครับ
ครับผมก็ทำเก็บไว้กินเองด้วยครับซื้อก็แพงอ่ะไปเปลี่ยนเป็นข้าวสารแพงทันทีเลยครับ
ก็ทำนา เก็บไว้กินเอง แพงทันที
ค่าครองชีพมันจะสูงขึ้นทันที แต่ถ้าเรามีข้าวกินเองก็จะช่วยประหยัดอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือวิถีของชาวนา ชุมชนของท้องที่สุรินทร์เราบางคนก็ถามอยู่เนาะ
ครับ
ว่าทำไม ข้าวก็ยังขาดทุนก็ทำไมก็ยังทำอยู่ทั้งจ้างทั้งอะไรใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการตอบโจทย์
ครับ
คำถามของ พี่น้อง ที่อยู่ ต่างพื้นที่นะครับต่างพื้นที่ว่าเอ๊ะทำไม พื้นที่จังหวัดสุรินทร์เรายัง ทำนาแบบนี้อยู่นะครับบางคนเนาะเสียน้องบางคนนี่ทำบางคนมีที่นาอยู่ยี่สิบกว่าไร่
ครับผม
แต่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
เงินเดือนก็สามสี่หมื่น
ครับผม
ใช่ไหมครับ เขาก็ใช้ระบบการจ้าง
ครับ
ครับ อ่าอันนี้ก็ ทุกท่านก็คงเข้าใจเกษตรกรสุรินทร์เราหรือคนทำนาเนาะ
ครับ
อย่างวันนี้เสียน้องต้องทำทำนาให้เสร็จภายในหนึ่งวันเนาะ
วันเดียวครับ
<laughs> วันเดียว
จ้างตักทุกอย่างครับ
<laughs> ต้องจ้างทุกอย่างนะครับ อืม อันนี้ เรามาดูนะครับโอ้พื้นที่นี้สวยงามมากนะครับ พื้นที่นี้ถ้าประเมินราคาจริงๆกี่กี่กี่ล้านครับ
วันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับราคาขนาดนี้
<laughs> เฉลี่ยไร่ละกี่ล้านครับพื้นที่ตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันตรงนี้
<laughs> เป็นพื้นที่ติดถนนนำพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับตรงนี้ แต่ก็ยังประกอบ อาชีพทำนาอยู่นะครับอ่าก็ให้กำลังใจเกษตรกรไทยนะครับ มันมีเหตุผลมีปัจจัยหลายอย่าง การทำนาสมัยใหม่
แล้วหรอวะ
นี่ครับ
เออ
<laughs> พี่ครับวันนี้ มามาช่วยงานหรือมารับจ้างครับวันนี้ เอาตรงๆเลยครับ
รับจ้าง
รับจ้างอ่ารับจ้างนี่คือหว่านใช่ไหมครับ
ครับ
หว่าน เขา ค่าแรงเขาคิดกันยังไงครับการรับจ้างในการ
อืม รับจ้างค่าแรง ถ้ากันเองก็
เป็นไร่เป็นวันหรือเป็นยังไงครับ
เป็นไร่
เป็นไร่ไร่ละเท่าไหร่ครับ
ไร่ละร้อยกว่าร้อยแปดสิบ
ไร่ละร้อยแปดสิบหมายถึงว่าใช้เครื่องพ่นตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ต่อหนึ่งคนหรือต่อสองคนหรือต่อการพ่น
คนเดียว
คนเดียวต่อหนึ่งคนคนพ่นก็ร้อยแปดสิบเหมือนกัน
เป็นไร่คิดเป็นไร่
คิดเป็นไร่นะครับหารกันนะครับโอเคนะครับนี่ท่านผู้ชมครับนี่คือคือ
หาเรื่องหรือไร่
<laughs> รถไถก็ต่างหากคนพ่นก็ต่างหากนะครับนี่การทำนามันมีค่า หลายอย่าง นะครับ การทำนามีค่ามากนะครับ เดี๋ยวเรามาตามมาดูครับ แต่ก่อนเราใช้การหว่านนะครับ อันนี้มีเครื่องมือที่ทันสมัยขึ้น นะครับมีเครื่องจักรที่ทันสมัยขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเป็นเครื่องพ่นพ่นข้าว ครับ คิดเป็น คิดเป็นไร่นะครับค่าจ้างไร่ละร้อยแปดสิบนะครับข้าวพันธุ์เป็นของเจ้าของเอง ร้อย ร้อยแปดสิบที่นี่มันกี่ไร่ครับ
อันนี้นะ
ครับ
ประมาณสิบไร่เลยแหละ
สิบไร่สิบไร่ไร่ละร้อยแปดสิบอาจจะเหลือคิดง่ายๆไร่ละสองร้อยสิบไร่ก็สองพันเนาะ
อืม อืม
โอเคประมาณนั้นก็บวกลบนิดหน่อยนะครับนี่ต้นทุนในการหว่าน <laughs> ยังไม่รวมค่าไถนะค่าไถนี่รู้สึกว่าไร่ละไถดะสองร้อย ไถไถปั่นสองร้อยห้าสิบสิบไร่นี่คือต้นทุนนะครับยังไม่รวมปุ๋ย
อ๋อปิ้งเอ้ย โยตานี่เตาวิ่งนั่นนี่
อันนี้ก็เสียโบ๊ทนะครับ <laughs> หัวหน้าโบ๊ท
เออตัวแดดบ้าเฮ้ยเลย
ทำธุรกิจหลายอย่างนะครับทั้งก่อสร้างรับเหมานะครับเครื่องเสียง
เออ ปิ้งก็เสรง
ครับพ่นทำไร่ทำนาหว่านปลาหากินหากินเก่งนะครับคนนี้ <laughs> จับเก็บยุบเก็บทางไงกับบานมัน
บองใจจำรม
<laughs> สุดครับขออนุญาตสอบถามหน่อยการคำนวณต่อไร่เนี่ยเราใช้ข้าวพันธุ์ยังไงครับ
ไง เออ
ข้าวพันธุ์ข้าวพันธุ์เนี่ยต่อกระปุกเนี่ยครับ เราเราคำนวณกันยังไงหนึ่งไร่เราใช้กี่กระปุกกี่ครุครับ
สองครุ
สองครุสองครุนี้ใช่ไหมครับ
อะไร
ครุนี้อืมผมก็ไม่รู้ว่าปริมาตรของครุเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ปริมาตรเขาเท่าไหร่เนาะ ไม่แน่ใจ นะครับก็สองครุเนี่ยครับสองครุ บรรจุเท่าไหร่ไม่รู้แต่เขาใช้สองครุนะครับ <laughs> ไปแล้วพ่น มันก็จะเร็วขึ้นนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะใช้ ครุแล้วก็ใช้มือหว่านเอานะครับค่าแรงก็จะถูกกว่าการพ่น นะครับ การใช้เครื่อง แต่ผลผลิตก็ไม่ต่างกันนะครับพี่น้อง การทำไร่นาทุกวันนี้นะครับอันนี้ก็สะท้อนนะครับมานำเสนอ วิถีการทำนาทำไร่แต่ทำนานะครับ ของพื้นที่ ส่วนใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เราก็จะทำนากันด้วยวิธีการนี้นะครับบางคนก็ไถดะทิ้งไว้นะครับ บางเจ้าเนาะ ไถดะทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยมาหว่านแล้วก็ไถปั่นนะครับแต่กรณีนี้อย่างที่เจ้าของ แล้วก็มีงานพิเศษมีงานประจำอยู่แล้วนะครับจะต้องทำให้เสร็จภายในหนึ่งวัน นะครับโดยพื้นที่สิบไร่ ก็จำเป็นที่จะต้อง ไถดะแล้วก็หว่านเลยแล้วก็ปั่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับการนำเสนอตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับที่อยากให้หลายพื้นที่นะครับที่ไม่ได้ทำนาได้เห็นวิถีของการทำนาในปัจจุบัน นะครับของชุมชนพื้นที่ของคนทำนานะครับว่ามันมีการ พัฒนาการนะครับรูปแบบไปเป็นแบบไหนบ้างนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจครับสวัสดีครับ